สวัสดีครับผมพบกับผมครับที่นี่หัวสำโรงนะครับพบกับผมนะครับโบ๊ทนะครับผมวันนี้ผมกับทีมงานนะครับจะพาทุกๆคนนะครับ มาที่ปั๊มปตท.หัวสำโรงแถวบ้านผมเองนะครับผมวันนี้เราก็มาที่ร้านเตี๋ยวเมืองฉะนะครับผมก็จะเป็น ต้มยำไข่สูตรเด็ดนะครับผมของที่นี่เลยนะของเขาจะมี เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับก็จะเป็นต้มยำไข่อย่างที่กล่าวไปนะครับผมแล้วก็เป็นข้าวมันไก่นะครับข้าวขาหมูนะครับผมที่ว่าเป็นรสเด็ดนะ ใครที่มาปั๊มปตท.นี้นะครับผมก็ถ้ามาแล้วหิวข้าวก็แวะเข้ามาดูลองดูได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ารสชาติหน้าตาแล้วก็ไปพบกับเจ้าของร้านกันได้เลยนะครับ Let's go ครับผมตอนนี้นะครับขณะนี้เนี่ยเรากับทีมงานนะครับได้เข้ามาที่ร้านนะครับผมก็จะเป็นร้านข้างในของเป็นร้านเตี๋ยวเมืองฉะนะครับผมก็มาพบกับพี่เจ้าของร้านกันเลยนะครับนั่นชื่อคุณป๊อปนะครับผมสวัสดีคุณป๊อปด้วยคร
สวัสดีคัรับ
บ คุณป๊อปครับผมอยากจะถามนิดนึงว่าที่ร้านที่เนี่ยครับตั้งขึ้นมาได้นานขนาดไหนนะครับ
ประมาณ2 ปีแล้วครับ
ตั้งขึ้นมา2 ปีแล้วคือพอปั๊มตั้งขึ้นมาปุ๊บก็เลย ติดต่อทางปั๊มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับพี่
อ๋อก็เลยตามกันมาเลย
ใช่ครับ
แล้ว แรงบันดาลใจในการที่จะเปิดร้านเตี๋ยวเมืองฉะเนี่ยครับทั้งชื่อแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
อืม ก็ ถ้าพูดตรงๆก็คือความชอบแหละครับผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม ครับ
แล้วส่วนชื่อเนี่ยก็มาจาก ผมมีชื่อคอกหมาชื่อเมืองฉะบูลลี่แคมป์ครับ ก็เรามีชื่อถึงจากนี้ก็เลยเอาตรงนี้มาตั้งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรา
ก็เลยเป็นเตี๋ยวเมืองฉะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นชื่อก๋วยเตี๋ยวที่เฟี้ยวมาก
<laughs> ครับผม
แล้วร้านแล้วที่ร้านเนี่ยครับมีก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
มีข้าวมันไก่ใช่ไหมครับข้าวขาหมู3 อย่างแล้ว
ข้าวขาหมู ใช่ครับ
signature ของร้านเนี่ยครับคืออะไรครับ
ก็ หลักๆก็จะมีข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งแล้วก็ต้มยำทะเลครับ ใช่
ก็จะเป็นหมูสับหมูเด้งทะเล
แล้วก็ทะเลครับผม
โอ้3อย่างก็จะเป็นต้มยำหมดเลย
ใช่ครับพี่น้ำใสก็มีครับ
อ๋อมีน้ำใสแล้วราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็40 บาทครับ แล้วถึง50 บาทแล้วหรือจะมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ใช่ ครับผม
เส้นก็มีหลักๆทั่วไปก็จะมีเส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นมาม่ามีขาวมีเหลืองมีหยกครับประมาณนี้แทบจะทุกเส้นครับพี่
โอ้ โอ้แล้วผลตอบรับ
ครับ <laughs> ผม
ที่เปิดร้านมาเนี่ยครับระหว่าง2 ปีเนี่ยที่เปิดร้านมาเนี่ยผลตอบรับดีไหม
ก็ ดีครับพี่ก่อนโควิดนะแต่พอโควิดก็โดนผลกระทบกันทั่วหน้าครับก็
โดนกันเยอะอะเนาะแล้วโควิดก็อย่างว่าอีกเราก็ต้องโดนหลายๆอย่างไม่ให้กินที่ร้านก็มีใช่ไหมแล้วก็ไหนจะลูกค้า
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
ไม่ออกมาจากบ้านมั่งโดนล็อกดาวน์กันมั่งอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ก็โดนผลกระทบกันหมดแต่ก็ถือว่าผลกระทบตรงนี้ก็ถือว่าผ่อนคลี่คลายลงแล้ว
ครับผม ครับนิดนึงครับก็ถือว่าดีขึ้นครับ
นิดนึง ก็ยังดีขึ้นเนาะยังดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าโดนตั้งแต่รอบแรกแต่รอบนี้ก็จะหนักกว่ารอบแรกหน่อย
<laughs> ครับพี่ ใช่ครับใช่
แต่อย่างน้อยก็ฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงละ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ก็เปิดจริงๆประมาณ7:30ถึง3:30ครับแล้วแต่หรือว่าแล้วแต่ของจะหมดครับ
7 อ๋อแล้วถ้าของหมดไวก็คือหมดไว
ใช่หมดก็คือเก็บเลยกลับบ้านเลยครับผม
อ๋อ ครับก็เมื่อกี้นี้เราก็สอบถามรายละเอียด
ครับ
กับคุณป๊อปนะครับเป็นพี่เจ้าของร้านนะเรื่องเมนู
ครับ
และรายละเอียดในเรื่องการเปิดร้านนะครับผมก็เดี๋ยวให้ คุณป๊อปนะครับให้ มาอธิบายเมนูเรานิดนึงนะครับผมก็จะมี3อย่างนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับครับ
ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นต้มยำหมูสับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีไข่ด้วยนะครับไข่เชิงยางมะตูมนิดนึง
ใช่ครับพี่
ไข่กำลังกินนะครับผมก็จะเป็นมีหยกนะครับเป็นต้มยำนะครับผมและนี่อะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นข้าวมันไก่ครับ
อันนี้ข้าวมันไก่ครับ
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่นี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ
40 บาทเหมือนกันนะครับผมราคาเริ่มต้นแล้วตัวนี้
ครับผม ข้าวขาหมูครับ
ข้าวขาหมูครับ
ครับพี่
นี่นะครับราคาก็
40 บาทเหมือนกันครับ
40 บาทเหมือนกันนะครับเริ่มต้นที่40 บาททั้งหมดเลยนะครับผมราคาของ
ครับ
standard เลย
ใช่ครับพี่
ขึ้นที่40เลยแล้วก็แล้วแต่ลูกค้า
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ลูกค้าจะสั่งมากจะสั่งน้อยก็สั่งได้เลย
ใช่ครับได้หมดเลยทำให้ได้หมดครับ
อันนี้เป็นเมนูหลักๆของที่ร้านนะครับผมทางนี้ตอนนี้ก็ครับจะเป็นช่วงชิมอาหารหน่อยนะครับผมที่ร้านเตี๋ยวเมืองฉะของคุณปรับนะครับผม
ครับผม
เราก็มาลองกันก่อนเลย ขอเมนู ที่ เมนูแรกก่อนเป็นข้าวขาหมูนะครับผมแม่เนื้อหมูนี่ผมเห็นแล้ว เหมือนจะนุ่มนิ่มเหลือเกิน จะลองขออนุญาตถอดแมสนะครับ <coughs> ไม่แมส ไม่ใช่ไม่แมสเป็นพื้นเป็นแผนที่ <laughs> แมสนะครับ The Mask Singer <laughs> มา เราดูเนื้อที่เนื้อหมูก่อนเลยนะครับข้าวขาหมูเนาะ หมูนะครับจะนุ่มๆมากเลยนะครับดูเนื้อ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะครับผมเนื้อหมูจะนุ่มๆหน่อยนะครับก็จะเป็นไข่นี่กำลังพอดีนะครับ ไม่เขาเรียกว่าไงดีไม่สุกเกินแล้วก็ไม่กำลังพอดีพอดีนะครับก็จะขอลองที่ข้าวก่อน เนื้อหมูเขานิ่มมาก ที่นี่นะครับเด็ดอย่างหมูข้าวขาหมูนะครับ นุ่มละลายแบบ แค่ลิ้นดุนดุนดุนเนี่ย เกือบแบบแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับ มันหอมหวาน ถือว่าเด็ดนะครับผมข้าวขาหมูตัวนี้ หมูทำมาได้ดีมากนะครับ ต่อไปเลยครับ ก็เป็นข้าวมันไก่ ทีมงานขอ
พร้อม
ดี ที่ร้านก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย นี่ ที่ร้านน่ารักนะครับ มีพริกด้วย พริกอุดหัวไว้ กลัวแมลงเข้ากลัวแมลงเข้า
เขา ไอหัวเขาไอ้นี่ไง
ก็ บ่งบอกได้เลยนะครับว่าที่ร้านนี้ ลูกค้าใช้เยอะเนาะโอ้ขาดหมดเลย <laughs> โอเค ลองที่น้ำจิ้มกันเลย เห็นว่าน้ำจิ้มสูตรเด็ด เมื่อกี้ป้าที่ร้านเขาได้เอามาให้ นี่ใส่เลย แค่นี้ก่อนพอ นี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็พริกใส่ให้ป้าแกด้วย <laughs> น่ารัก ก็ถือว่า หัวไวนะครับ กันไม่ให้แมลงเข้าเนาะ รุนแรงกันเหลือเกิน อ่ะมาเราลองข้าวมันไก่สูตรเด็ด ป้ากระซิบมาเมื่อกี้ บอกว่าน้ำจิ้มสูตรเด็ดดูซิว่าเด็ดจริงไหม เรามาดูกันดีฝ่า ได้ยินเสียงไหมครับต้อง ASMR ได้ไหม <laughs> เด็ดจริงครับเปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดนิดๆไก่นี่นุ่มมากครับ ยอดข้าวมันไก่ นี่ ยั่วทีมงานข้างหลังนี่คือน้ำลายกันหมดแล้วนะ <laughs> มา ทีมงานครับ ขอตะเกียบส้อมช้อนหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณครับ แหมทีมงานรังแกกันอีกแล้ว บอกแหมกินคนเดียวใช่ไหมช้อนไม่ต้องเอาส้อมไม่ต้องเอาว่าอย่างนั้น แม่ ร้ายกาจจริงๆทีมงานผมเนี่ย มา ลองอีกหนึ่งเมนู นี่คือ signature ของร้าน เตี๋ยวเมืองฉะ เอาเป็นเตี๋ยวต้มยำหมูสับนะครับผมก็จะมีเกี๊ยวแผ่นโตๆหนึ่งแผ่นนะครับ กินกันเลย เกี๊ยวกรอบกำลังดี ขอไข่ก่อน ผมว่ามันเป็น signature ของร้านอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่า ไข่เป็นยางมะตูมเนาะ แล้วก็บวกด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อร่อยจริงๆมา เรามาลองที่น้ำก่อน น้ำเครื่องเหมือนที่ร้านนี้ เมื่อกี้ เจ๊เจ้าของร้านเขา สะกิดมา กระซิบมาบอกว่า กินที่เนี่ยเหรอไม่ต้องกินร้อนๆก็ได้ไม่ต้องปรุงหรอกอร่อยอยู่แล้ว มาดูกันดีกว่า เขาบอกว่าอร่อยเราลองซิว่าอร่อยจริงไหม จริงๆครับ ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติครบมากเผ็ดนิดๆหวานเปรี้ยว แล้วน้ำซุปก็เนี่ยกลมกล่อมมาก นี่นะครับถ้าเด็กที่ว่ากินเผ็ดได้นิดๆเนาะก็จะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับเนี่ย แล้วถ้ากินเนี่ยมันคือแบบไม่ต้องปรุงเลยนะครับบอกจริงๆนะครับว่าไม่ต้องปรุงนะครับผมแล้วที่ผมสั่งไปก็จะเป็นมีหยกนะครับจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับผมจะเป็นเส้นสีเขียวอย่างนี้นะครับก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ มีหมูสับ นี่ หมูสับเขาไม่ได้ให้น้อยๆนะหมูสับให้เยอะมากนี่ผมให้ดู อันนี้ช้อนเต็มๆนี่ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ในชามอีกนะ ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับ40 บาทนี่ผมว่าคุ้มราคามาก เรามา เอารวมๆกันหน่อย เคยกินสปาเกตตี้กันไหมครับสปาเกตตี้ยังกินกันแบบนี้สปาเกตตี้เขากินแล้วเขาจะบ่น แต่มันต้องเป็นส้อมอันนี้เป็นตะเกียบ <laughs> มา ขอลองสักคำก่อนเอาแบบ เต็มคำเลย มาดูกัน หมูอีกหนึ่ง นะ นี่นะครับ ขอสักคำนะครับนี่เลย ลงโต๊ะสุดๆครับ รสชาติสวยหรูมาก รสชาติหล่อพอๆทีมงานแล้ว <laughs> อร่อยจริงครับ แนะนำให้มาลองได้เลย หลังจากมี จะเป็นหลักๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับหมูสับ หมูสับหมูเด้งทะเลนะครับผมก็จะเป็นข้าวมันไก่หมูสับ เป็นข้าวมันไก่เป็นข้าวขาหมู นะครับผม เด็ดจริง มาลองได้ในราคา 40 บาท เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวขาหมูหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมหรือจะสั่งเป็นพิเศษบวกพิเศษหรือพิเศษพิเศษพิเศษแล้วก็แล้วแต่นะครับคนจะกินจุไม่จุนะครับ แต่ทีมงานผมแต่ละคนก็น่าจะจุอยู่ยกเว้นตากล้องนะครับ เป็นตากล้องก็จะกินน้อยนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นมีผมกับตากล้องกินน้อยหน่อยก็จะที่เหลือก็จะเป็นทีมงานเก็บตกกันไป <laughs> โอเคนะครับผมอร่อยจริงครับแนะนำครับ
ก็ ขอฝากร้านนิดนึงนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองฉะ ตั้งอยู่ที่ร้านปั๊มปตท.หัวสำโรงนะครับ เพจเฟซเพจเมืองฉะเลยครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวคมกิจนพเกตครับ เบอร์โทร 090 ครับ 085 4992 ครับโทรมาเช็คก่อนได้นะฮะว่าของหมดหรือยังหรือโทรมาสั่งก็ได้ครับมีบริการส่งฟรีถึงที่ครับ
แล้วพิกัดร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ปั๊มปตท.หัวสำโรงฮะ
หมอปั๊มปตท.หัวสำโรงเลยติดกับถนนใหญ่เลย
ครับผม ใช่ครับพี่
แม่ได้ทำเลดีสวยเลย
<laughs> ครับผม
ยังไงก็ฝากที่ร้านด้วยนะครับผมเตี๋ยวเมืองฉะนะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคครับผมทางที่นี่หัวสำโรงนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของที่นี่หัวสำโรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ ช่วงนี้ยังไงผมก็ขอฝากหน่อยนะครับเป็นร้านเตี๋ยวเมืองฉะนะครับผมอยู่ที่ปั๊มปตท.หัวสำโรงเองนะครับผมใครที่มาเติมน้ำมันแวะเซเว่นหรือเข้าห้องน้ำนะครับรู้สึกหิวก็ลองเข้ามาลองชิมได้เลยนะครับเริ่มต้นได้แค่40 บาทนะครับผม40 บาทเองเนาะเป็นราคาเริ่มต้นที่ถูกมากนะครับผมยังไงก็ฝากเพจ เตี๋ยวเมืองฉะด้วยนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อได้เลยนะครับผมในการที่จะมากินนะครับจะสั่งล่วงหน้าให้พี่เขาทำก่อนหรือจะโทรมาถามก่อนว่าร้านเปิดหรือปิดนะครับผมแล้วเมื่อกี้ทางพี่ป๊อปนะครับผมเจ้าของร้านเขาได้กระซิบ มากับผมว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกเพจทุกคนนะครับ
ก็วันนี้ก็ฝากร้านเตี๋ยวเมืองฉะนะครับแล้วก็เพจ Facebook เตี๋ยวเมืองฉะด้วยนะครับก็ถ้าบอกมาจากที่นี่หัวสำโรงผมมีโปรโมชั่นพิเศษก็คือแถมเกี๊ยวฟรี1จานครับ ทุกคนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะ
ว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับผมยังไงขอบคุณคุณป๊อปมากนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นแล้วก็
ใช่ ครับผม ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากยินดีครับ
ความ ที่จะให้ทางทีมงานมาถ่ายทำรายการที่นี่นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับพี่ ครับพี่ ครับ
ยังไงที่นี่หัวสำโรง คราวหน้าจะไปที่ไหนต่อ ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ครับ
ข้าวขาหมูเพิ่มไข่จ้า ไก่กรอบนะคะทาน นี่ไหมค่ะ